มะเร็งปากมดลูก ภัยซ่อนอยู่ที่สามารถป้องกันได้ แต่ทำไมเด็กไทยหลายคนยังไม่ได้รับวัคซีน บริษัท แกล็กโซสมิทไคลน์ GSK ยักษ์ใหญ่ด้านวัคซีนตอกย้ำพันธกิจก้าวล้ำนำโรคไปด้วยกัน Ahead Together ด้วยการมอบวัคซีนป้องกันเชื้อ HPV จำนวน 8,650 โดสให้แก่สถานสวภาสภากาชาดไทย เพื่อสนับสนุนโครงการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกแก่เด็กผู้หญิงอายุ 9-15 ปีทั่วประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มที่ยังไม่มีโอกาสเข้าถึงบริการสาธารณสุขเช่นเด็กที่ไม่อยู่ในระบบการศึกษาโครงการนี้มุ่งสร้างภูมิคุ้มกันและส่งเสริมสุขภาพให้กับเยาวชนไทยอย่างเท่าเทียมและยั่งยืน แต่ทำไมเรื่องนี้สำคัญ มะเร็งปากมดลูกเป็นโรคร้ายแรงที่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน แต่ในปัจจุบันเด็กไทยหลายคนยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนี้ โดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่นอกระบบการศึกษา หรือไม่มีโอกาสเข้าร่วมโครงการวัคซีนของรัฐการบริจาควัคซีนจาก GSK จึงเป็นก้าวสำคัญในการขยายโอกาสให้เด็กเหล่านี้ได้รับการป้องกันโรคช่วยลดความเสี่ยงและยกระดับคุณภาพชีวิตในระยะยาว ซกิติคุณนายแพทย์วิสิต สิทธิปรีชา ผู้อำนวยการสถานสวภาสภากาชาดไทยอธิบายว่าสถานสวภาสภากาชาดไทยมุ่งมั่นส่งเสริมสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีน HPV การร่วมมือกับ GSK ช่วยให้เราสามารถขยายการเข้าถึงวัคซีนได้มากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่นอกระบบการศึกษา ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก นางมาเรียคริสติส กรรมการผู้จัดการ GSK กล่าวว่า GSK มุ่งมั่นสนับสนุนระบบสาธารณสุขของไทย และเพิ่มโอกาสให้เด็กไทยได้รับการป้องกันจากมะเร็งปากมดลูกการบริจาควัคซีนครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ GSK ในการสร้างสังคมที่มีสุขภาพดีอย่างเท่าเทียม โครงการนี้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ 3 ของสหประชาชาติ UN SDG3 ที่เน้นสุขภาวะที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนสำหรับทุกคน แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมวัคซีน HPV ยังไม่ได้รับความสนใจมากพอความเข้าใจที่ผิดพลาดเกี่ยวกับวัคซีนนี้อาจเป็นสาเหตุหนึ่งหลายคนอาจคิดว่าวัคซีนนี้เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางเพศเท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว HPV สามารถแพร่กระจายผ่านทางต่างๆ ได้ไม่จำกัดแค่การสัมพันธ์ทางเพศเท่านั้น การฉีดวัคซีน HPV จึงเป็นการป้องกันที่มีประสิทธิภาพสำหรับทุกคน โดยไม่คำนึงถึงพฤติกรรมทางเพศ คุณคิดยังไง การบริจาควัคซีนจาก GSK เป็นก้าวสำคัญสู่การป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้กับเยาวชนไทย แต่ยังมีทางไกลที่จะไปการเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนและการศึกษาความรู้เกี่ยวกับ HPV ยังคงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งคุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรเพิ่มเติมเพื่อให้เด็กไทยได้รับการป้องกันจากโรคนี้อย่างเท่าเทียม